อบทานกาแฟอะไรครับ
ชอบกาแฟเป็นคู่ชอบกาแฟเป็นคู่
น่ารักไหมครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
รายการเลยเอ่ย
Happy Birthday
Happy Birthday วันนี้เล่นเกมเหรอ
วันนี้มีหลายคนค่ะ
วันนี้เป็นรายการใหม่เนาะคำต้องห้าม วันนี้มีอะไรมานำเสนอ
มีสปอนเข้าค่ะ
เชื่อกล้วยนม ชานม นี่เห็นไหมกินเองใช่
เป็นเฉาก๊วยแบบไหนครับทำไมมันสีมันต่างจากที่เราเคยเห็นอะ
ใช่
เป็นเฉาก๊วยสุดพิเศษ
สูตรพิเศษยังไง
ใช่ ชากลางลาว
ชากลางลาว
ชากลางเราชา
อันนี้คือ <laughs> เดี๋ยว
ชานมมันเป็นชานม
เออชานมเย็น
จะเป็นเฉาก๊วยที่เป็นน้ำแบบว่าสีดำ
เออน้ำดำ
เออ
อืมน้ำเชื่อมน้ำเชื่อม อืมใช่ใช่ใช่อ่ะ
เป็นชานม
อย่างนี้ต้องลองสินะ
ใช่
ปรืสแอนดี้
เหนียว แต่กินแต่น้ำนะเมื่อกี้ลองกินเนื้อ
เหรอ อ่ะแอนดี้ฝืบ
ค่ะ
นุ่มเลย
อืมหนุบค่ะ
หนึบครับ พี่อ้นฟาบ
หวานและมันครับ
อืมเข้ากับคอนเซปต์ครับ
เหนียว
หวานมัน
มันต่างจากเฉาก๊วยที่อื่นยังไงครับ
ต่างเพราะว่ามันเป็นชานมค่ะ
ชานมใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีกลิ่นเฉาก๊วย
อืม
หอมชานมด้วยนะหอมชานม
อร่อย ไม่ไม่ไม่เคยกินที่ไหน
อืมกินแล้วดีดไหม
น่าจะดีดนะเพราะว่าหวาน
เลยเลย
แล้วอย่างนี้ถ้าอยากกินอ่ะจะไปซื้อที่ไหนได้
อันนี้เลยค่ะ
โอเค ข้างล่างเลยนะครับ โอเค
ทำไมอ่ะ
ปกติพี่ไปกินไปกินเบียร์อะไรอะ
เบียร์หนึ่งแล้วคุณมาถึงคุณใส่นี่ผมเลยเหรอ
อ้าวมันมีเบียร์ลีโอ เบียร์สิงห์แล้วมีเบียร์อะไรอีก
เออเบสิ
ไฮเก้น
เออ
แล้วนอกจากไฮเนเก้นแล้วมีอะไรอีกพี่บัดไวเซอร์ แล้วอะไรอีกนะ
เนี่ย
มีเบียร์ต่างประเทศอ่าไม่ใช่เบียร์ต่างประเทศเบียร์เบียร์ไทยเมื่อก่อนมันมีเบียร์เบียร์ม้าเขาชื่อว่าอะไรนะ
อ๋อ นี่
เอ้ยเอาหนูเลยเหรอ
น่ารักไหมครับวันเนี้ย
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนี่ส่วนตัวนี่ส่วนตัว
อ่านี่ส่วนตัว
อยากพูด
อ่า โอเค โอเค
พี่อ้น
จ๋าเดี๋ยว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 คนเดียวเหรอคือจะเอาพี่ออกไม่ได้ไหมนะ
พี่อ้นชอบกินมื้อเช้าอะไรเหรอ
ชอบกินเหรอ จะเป็นแบบ breakfast อะฮะ
อุ้ยเป็นฟาสอะไรอ่ะ
เบรกฟาสเรามีอะไรบ้างพี่
อืมเหมือนจะพูดเข้าเข้าไม่ได้
มีมีไข่ดาว
อืม
แล้วก็มีสลัดแล้วก็มีอะไรอีกนะ
เออ
ผลไม้ป่ะผลไม้
เฮ้ย
อุ้ยกินเออ healthy
healthy นะเนี่ย
ใช่อุ้ยดูร่างกายพี่ดิเห็นไหมดู
นะ
กำยำนะ
แข็งแรง
จริง
เอาวันนั้นวันนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามั้งดิ
ทีมเธอไงทีมเธอ
อ๋อเหรอเหรอ
ไม่
วันนี้จะไปงานอ่ะเธอมีชุดหรือยัง
ไอเนี่ยมาทำอะไร รีวิว เตรียมมานะ
โอเค เธอจะใส่อะไรเหรอ
อืม
ใส่เสื้อไง
ใส่ชุด
ใส่ชุด
เออ
กางเกงยีนเหรอ
อืม น่ากลัวไม่ไหว
แล้ว
มาเล่นหมวดคำศัพท์ดีกว่าพี่ตา
เออเรื่องของคำศัพท์
หมวดคำศัพท์ อ่า mango
มะม่วง
อ้าว ก็ถูกนี่ papaya
เออ
อื
มะละกอมะละกอมะละกอ
papaya
มมะละกอ
เออ cow
ไม่ไม่คาวนะหวานหวานนะ
เดี๋ยว
ข้าวไข่ข้าวบ้า
คำ cow cow C O W
อ๋อ
cow cow คืออะไร
ข้าวข้าววัว
เออ
วัว
อ้าวมาดีกว่า
วัว เอาเหรอม้าเหรอ
อ่ะแล้ว horse อ่ะ
มาดีกว่า
ฮอตคืออะไร
horse
ร้อนแรงร้อนแรงฮอตร้อนแรง
ร้อน
ฉันเองร้อนแรง
โอเค
ชอบอะไรในสวนสัตว์
ชอบช้าง
ชอบช้าง มีอะไรอีก I see dead people.
ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว ออกหนึ่งออกหนึ่งออกหนึ่งโอเค เรียบ เสร็จหนึ่งโอ
ผมชอบช้างใช่ไหมพี่อ้นชอบชอบหมาไหม
พี่ชอบพี่ไม่ชอบพี่ชอบหมา
และยีและยีราฟ
ดีดีท่านี้ท่านี้ดี เอ้ย ตัวนี้ดีตัวนี้
อะไรท่านี้ดีอะไรหมาอะไรทะลึ่งเป็นเด็กเล็ก
แล้วชอบยีราฟไหมยีราฟ
พี่ไม่ค่อยชอบ
แล้วมันกินอะไรรู้ป่ะพี่
ยีราฟกินเป็ดป่ะยีราฟกินเป็ดป่ะ
นี่ไงคะ กินเฉาก๊วยชานมค่ะ
นี่
พี่อ้นพี่อ้นจากคำกระเทยปะนกนกอยู่ข้างเลย นกอยู่ข้าง
ต้องอยู่ข้างพยูน
อุ้ยคอแห้งขอกินน้ำก่อน
อ่า
เอ๊ะ
ของตัวเองคำว่าอะไร
ของอ้นน่าจะเกี่ยวกับของกินน่ะ
เออ
ของกินคิดว่าเป็นคำว่าอะไร
ส้มปะ
ส้มอ่ะลองเปิดดูครับ เอามาดู
เกือบแล้วแต่เมื่อกี้เกือบแล้ว
ปัง
อ
ปัง
อ๋อ
ืมแอนนี่คิดว่าเป็นคำว่าอะไร
หนูว่าเที่ยว
เที่ยว
เที่ยวเหรอ
เออ
ได้
อ่า
โอ้อันนี้ยากนะ
พี่แม็ก
ของผมน่าจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ปะ
อ่า
อืมอืมใช่ใช่
คำว่า
ยุง
ฮะ
ยุง
อีกนิดเดียว
พยูน
พยูนเฮ้ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่า อิ่มเอม พี่เขาอิ่มเอมไหมคะฉันผิดตรงไหนเวลาเธอไปสวนสัตว์เธอชอบอะไร
แล้วมัน อ่ะวนมาสวนสัตว์แล้วว่ะ
สัตว์อะไร ช้างไหม
ฉันชอบแมวน้ำ
ทำไมเธอชอบแมวน้ำอ่ะ
เพราะว่ามันว่ายน้ำลูกบอลด้วย
อ้าวเหรอ ชอบไปฉันชอบไปกรงนก
เพราะ
อ้าวก็มีนกไง
อืมแล้วหมายถึงว่า
อ้า
ไปแล้ว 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 เออชิงเอง
เวลายุงกัดอะเราต้องทำอะไร
เราก็เราก็ต้อง นี่ ฉันทำให้ดู ฉันไม่พูด
แล้วพอตีเสร็จอะเราจะเกิดอาการอะไร
นิดหน่อย
คืออะไร อันนี้คืออะไร
อืม
คืออะไร
อ่า มีคนตอบ ไหนแล้วแล้วในเรื่องฮอร์โมนเธอชอบตัวละครไหน
เต้ย
เต้ยเหรอ
อืม
ฉันชอบดาวนะ
เรื่องของเธอไง
เอ้ย
ช็อต feel แล้วหนึ่ง
เรารู้
ใบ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 เหรอ
อันนี้อะ
อืม
อะ
หลีเหรอ หลีเป๊ะเหรอ
ใครจะไปหลีเป๊ะ
เลิศ
น้องตาลไปช่วยฆ่าดิ
ช่วยฆ่า
เออฆ่าใครก็ได้
เออฉันอยากฆ่าคุณแม็ก
ฆ่าใครก็ได้
ใช่ไหมอ๋อ เธออยากฆ่าคุณแม็ก
เธอชอบ
เออฆ่าใครก็ได้
ละครแบบว่า เออช่องเจ็ดไหม
จะพลิกพลิกตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดสู่ดาวอะเหรอ
ไม่ว่าจะนานเพียงใด แต่ใจของฉันจะไม่เปลี่ยนแปลง
อะไรคือตูตูตูดอ่ะ
อาจจะไม่ใช่ก็ได
เธอ้เชื่อ
อะไร
เป็น
ฉันว่ามันมีสระเออยู่ข้างหน้า
คือตัวตัว
อืม
เออ
มันไม่ใช่คำที่เธอคิด
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่
No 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 ปลูกต้นไม้ ตัวละครในฮอร์โมน
อ่ะอ่ะตายแล้ว ตายแล้วหยอก
ปลูก ต้นไม้
โอ้ shot feel
อืม
แม็กบอกก่อนว่าตัวเองได้อะไร
คำอะไร
ดิน
อ่ะ
อืม
หนึ่งคะแนน
โอเค
แอนนี่
เกา
อ่ะเกาหลี
เกาหลีเกาใจ
อุ้ยค่ะ
เป้ถนัดร้องเพลงไหมแม็กถนัดร้องเพลงไหม
ไม่
โอ้โห ไม่มีใครถนัดร้องเพลงเลย อยากเล่นสอนเพลงด้วย
โอ้ยเขาถนัดทำงาน
อยากเล่นสอนเพลงด้วย
ปกติพี่อ้นเลิกเลิกงานเสร็จเราไปเลิกงานเสร็จเราทำอะไร
ไปแล้ว ไป ออกหนึ่งออกหนึ่ง
บางทีก็ขี้เกียจเล่นเหมือนกันนะ
อ้าว
เอาแล้วแล้วไอ้ขี้เกียจเล่น
อ้าวคู่กับพี่ไหมล่ะ
เออ
เล่นปะ
ไม่ มึงจะคู่กับพี่เอมาล่ะ
ไม่พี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 ่
อะไร ไม่ต้องกลัวสิอย่ากลัว
ไม่ ไม่คู่กับพี่เอไหมเขาจะจับคู่กัน
อยากเลิกเล่นแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่
อยากเลิกเล่นแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะกลัวเหรอ เฮ้ย จับคู่แล้วบี้กันเป็นคู่คู่มันจะได้ฟันกัน
ไม่ผมขี้เกียจเล่นผมอยากเลิกเลิกปะผมว่าไม่โอเคเลยอ่ะ
มึงอะนะ
มึงอย่ามาร้อง มึงอย่ามาร้อง ของแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เออ
ผมขี้เกียจหักเล่น ผมรู้สึกดูโง่ไงผมอ่ะเลิกเล่นไหม
ไม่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 
ไม่
เป้จะร้องแล้วเหรอ
ไม่เลิกเหรอ เลิกเถอะมันจะสี่โมงจะหกโมงอยู่แล้ว
แม็กแม็ก จะคู่กับใคร
กูกับพี่เป้ไหม
กูไม่เอากูอยากเลิกเล่นตอนเนี้ยกูไม่อยากเล่นแล้วกูดูโง่มาก
กินกาแฟไหมอ่ะเดี๋ยวกูเลี้ยงเดี๋ยวกูเลี้ยงกาแฟถ้ามึงเล่นเสร็จเดี๋ยวกูเลี้ยงกาแฟ
แม็กเลิกเถอะ
ก็ดีนะ
อะไร
ก็ดีนะ
อุ้ยทีวันนี้
อะไรมึง
ไม่
น่ากลัวมากอ่ะ
สั่งกาแฟพี่เอไหม
คุณแม็กพี่รู้สึกเหมือนพี่ไม่โดนลุมอะ
สั่งสั่งกาแฟพี่เอไหม
มันลุมกันอยู่สามคน
ไม่แต่ตอนนี้
พี่เอครับพี่เอชอบทานกาแฟอะไรครับ
ชอบกาแฟเป็นคู่ ชอบกาแฟเป็นคู่
เราเราก็นึกว่าเป็นอเมริกาโน่หรือเปล่ากาแฟใส่นมน้ำตาล
อ่ะ
ร้องไห้มากเลยนะ
มึงอย่าทำหน้า
อยากเลิกอยากเลิกเล่น
มึงอย่าทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เออร้องไห้
จริง
อะไรอ่ะ
จะร้องไห้จริงกูกูอยากเลิกเล่นแล้วตอนนี้กูอยากกลับบ้านเข้าใจปะถ้ากูลงไปอีกทีกูร้องไห้แล้วเนี่ยกูร้องไห้แล้วเนี่ย
แต่พี่กลับแต่แม่พี่กลับแล้วนะ
ไม่กูต้องรออีกคนนะถ้ากูลงไปช้านี่กูโดนเลยเนี่ย
อีกคนนี้คือใคร
อะ
อีกคนนี้คือใคร
เออ roommate กู
เอ้าแล้วเขาเรียกว่าคู่อะไรนะ
ไม่ใช่คือ roommate คือการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้ว roommate มันมากกว่าคนหนึ่งหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่คือกี่คนก็ได้กูอ่ะกี่คนก็ได้กูอะ
ผู้ชายฐานะอย่างเราเนี่ย จะมีเมียสักกี่คนก็ได้นะ
อันนี้อันนี้ฝากฝากส่งให้ด้วยนะ
กูกูไม่ไหวแล้วตอนนี้กูอยากจะร้องไห้
อยากอยากทำไมอะพี่
มันอึดอัดตอนเนี้ยกูอยากจะลงแล้วกูขี้เกียจเล่นแล้วไง
เชิญเลยพี่
กี่โมงแล้วอะ
กูอยากจะร้องไห้แล้วตอนเนี้ย
กี่โมงแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้อยู่
เอ่อ จะหกโมงแล้วครับ
เออ
อะ
ทันแล้วจะหกโมงแล้ว
อ๋อหกโมง
ไม่ต้องพูด ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไหนด่าอ้อมๆนะ
เพลงเพลงของซับซับอะมันเพลงดังๆมีเพลงอะไรบ้างนะพี่
โอ้ยหลายเพลงอะถ้าเปิดมันก็ดังทุกเพลงไง
เอาขอสักสองเพลงได้ไหม
โอ้ยเครียดอยากจะร้องไห้
จนเครียดกินเหล้า
ดึงกลับไปเล่นดึงเครียดจัดอะตอนเนี้ยเลิกกันไหมกูอยากจะร้องไห้เนี่ยน้ำตามึงไหลมึงร้องไห้ใช่ไหมน้ำตามึงไหลมึงร้องไห้เยี่ยมไหมมึงอะเลิกเถอะกูอยากจะถอดแล้วเหรอถอดไหม
หมดเวลาอ่ะคิดว่า คิดว่าแม็กก่อนแม็กก่อนคิดว่าคำบนหัวเนี่ยเขาว่าอะไร
ไม่รู้ไม่รู้เลยบ้านเหรอ
เขาพูดบ่อยมาก
เดาเดาบ้านเหรอ
บ้าน
บ้านเหรอ
เออ
อ่ะเอาลงมาดูอุ้ยเชี่ย
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษ
ติดผมติดผม
อย่า
อ้าวพี่เป้เขาว่าอะไร
พี่เรียกว่าอะไร
ประตูมันพูดถึงประตูผมขอคิดก่อนนะ ผมใช้ความเฉลียวฉลาดของ
อ่า อ่า
โอเค
ผมก่อน
อ่า
อืม
สีเหลียวฉลาดคืออะไรวะ
บาน
บาน ใช้คำว่าบาน อ่ะดูดูดู
ตอนเที่ยงกินอะไรไหมครับลูก
ไม่ค่อยหิวเลยค่ะ
ฉันถามว่ากินอะไรมาตอบไม่ค่อยหิวโอ้ตอบไปเรื่อย
ตอนเที่ยงไม่กินลดความอ้วน
จริงเหรอ
อ๋อไม่หิวเหรอ
แล้วมึงอ้วนเหมือนมึง
ไม่หิวไม่หิว
แล้วอันนี้
อ้วนเหมือน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงนะ
หิวไหม
อ้วนเหมือนหมูเลยนะอ้วนเหมือนหมูเลยนะ
อัน อันนี้
ใช่นะแบบกลัวอ้วนแต่เธอแบบอ้วนเหมือนหมูเลยอะ
เออไม่อ้วนไม่อ้วน
อ้วนเหมือนหมู
อุ้ยหนูว่า
เอาแล้วหมูหมูหมูมันกินดิบได้ป่ะพี่
เอ้า
หมูมันกินดิบได้ป่ะ
หมูมีไส้
เอางี้เอามาถ้ามึงพูดถึงเรื่องไส้เอาเอาพูดตรงๆเลย ไส้อะไร
อะ
ชอบกินไส้แบบไหนไส้อะไร
อะ
ชอบกินไส้แบบไหน
ไส้อะไรไส้อะไรพี่ไส้อะไรพี่
อะอะไรนะไส้อะไรพี่
อ้าวพี่มา
ยังถามไม่จบเลยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไส้หมูอะเป้ชอบกินแบบไหน
ไส้เหรอ
ไส้ตันหรือว่าไส้อ่อน
พี่แป้งไม่กินหมูรู้ยังไม่กินหมูรู้ยัง
เออฆ่าตัวเองก็ได้
เลิกอีกแล้วเหรอ
เย็นละ เย็นอะไรมึงก็ต้อง เย็นอะไรมึงก็ต้อง
อ้าว
ตายแล้ว โอเค เป้ชนะ ชนะคิดว่าเป็นคำว่าอะไร
ไส้เหรอ
ฮะ
ไส้ของผม
ได้เหรอ
ไม่ใช่พี่อ้อนบอกไส้ไส้เกี่ยวกับผมอะ
ไม่เกี่ยว
ความรู้สึกโง่
คิดคิดว่าเป็นคำว่าโง่เหรออ่ะ
เอ้ยคล้ายๆคล้ายๆ
เปิดดู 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 โอเค
Happy birthday.